สวัสดีครับผมโน๊ต BP และนี่ก็คือเกม This War of Mine Final Cut ภาคที่ 2 เราไปเล่นกันต่อ วันที่ 4 เกมเนี่ยมันเซฟบ่ได้ แต่มันจะเซฟก็ต่อเมื่อเริ่มวันใหม่ วันที่ 4 สลาตาหิวมาก ลีเวียบาดเจ็บเล็กน้อยกำลังฟื้นตัว เอามาโกะไปเปิดประตู Have a here มีใครได้ยินไหม ใช่คนเดิมก็วะ คนก่อนหน้านี้มันมีกระเป๋าไปจิกะ มันน่าไว้ใจ Please help ขอความช่วยเหลือว่ะ จ่วยกำ น้องเฮาบาดเจ็บ คุณเป็นคนแรกที่เปิดประตู ขอบคุณจัดนัก ขะใจไวๆ น้องเฮาโดนยิง ขอเตอะจ่วยแบกเขาปิกบ้านกำ บ่อั้นเขาบ่รอดแน่ บ่มีเวลาแล้วนะ แล้วบ้านสูอยู่ไหน ขอเวลาเดี๋ยว Alright take your time ปิดประตู งับหน้า ฮาอีทอยู่เนี่ย ลีเวียแป่งกับข้าวกำเหรอ เหมือนจะมีครัวนักอยู่นะ ขอมาโกกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปส่ง แสลงมันงัดตู้ตีล็อกได้ก่อ หรือว่าต้องใช้ปิกล็อกตอนอัน อันมันจะมีปิกล็อกอย่างถ้าเอาแสลงงัดประตูได้มันก็ สลาตากินข้าวไปส่งดีกว่าเนี่ย เนี่ยมันเดินทะลุประตูมาแล้วนะ <laughs> มันอัปเกรดได้ก่อ นี่ไง ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะซ่อมปืนได้ หมวกเหล็กขั้นต้นได้ กระสุนปืนและซ่อมเสื้อเกราะกันกระสุน ครัวเขาเก็บมาจะนักหายไปไหนหมด เหลืออันเดียวอ่ะ นี่เหรอ ปิกล็อกหรือว่าแฉลงก็ได้ เออ บ่มีครัวแปลงพั่วก็บ่ได้แล้ว <laughs> ไปแล้ว บายบาย มันจะปิกมาล่างแค้นก็วะ ไป มาโกะไปนอน เนี่ยกินได้มั้งก็ เนี่ยฮื้อตัวเก่านะ ลีเวียกินข้าวซะ สลาตาไปกองน้ำฝน เออ บ่ได้บ่ได้ ฟิลเตอร์บ่มี ฟิลเตอร์ใจไปแล้ว ไปแปลงฟิลเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์ เฮ้อ ครัวคาบบ่มี มีสักอย่าง สวนสมุนไพร ยังมาใจครัวคาบนักแต่ว่า ในตู้นี่มีอย่างพองยังไม่ได้ดูเลย เหลือตู้บนนี่กับตู้ลุ่ม มาโกะก็ยังอิดอยู่ กลางคืน เออ นั่น ตกเมื่อคืน ลีเวียบาดเจ็บบ่ได้ แต่มันต้องไง รู้สึกว่าต้องใหญ่ขึ้นไวขนาดเลย ผ่านไป 4 วันบ่ได้ มันเป็นเกมอะเนาะ แฮมบกี่วันก็น่าจะคอร์ดแล้วมั้ง แล้วจะใดน่ะ คอร์ดจะได้น่ะ หมอตำแยก็บ่มี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาสลาตาเฝ้ายามไปแล้วกัน มาโกะไปหาของต่อ มีอาวุธจำนวนมหาศาล โอ้โห คฤหาสน์ปังปีนาศ เอาแฉลงไป เอ้า มีคนอยู่ โจโลมากะหันเลย มีคนอยู่ เก็บตึงหมด เข้าได้ก่อ เข้าได้นะซื่อ ลงจันหลุม น่าจะปลอดภัยกว่า โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ แล้วยังเก็บตึงหมดบ่ได้ มันเต็มแน่ๆเลย อ่ะ เต็ม คือยังกว้างอ่ะ กว้างมาก น่าจะมีอะไรขัดอยู่ด้านหลัง เออ เข้าไปได้ ส่องพร้อมกันเหรอ มันหายไปไหนวะ เงาก็บ่มีสักหน้อย อะหยังนี่ เฮ้ย เดี๋ยว มีคนมาเดินขึ้นไป เนี่ย มันก็เห็นเงาอยู่เหรอ เออ บ่หันละ เออ อันนี้เข้าได้เฉย ขึ้นไปจั้น 3 พุ้นละ หรือว่ามีคนวะ ฉันอยากสูดอากาศบริสุทธิ์อี้วะ เฮ้ย มันออกไปนอกพุ้นละ มีนี่คน เนี่ย หนูก้า ถ้าบ่หนูก็คนน่ะ บ่มีหยังเลย บ่มีตู้หื้อเก็บเลยอะ มีคนเปิดประตู มีคนเตียวลงมา เป๋นเงาๆ เนี่ย นั่น แล้ว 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 มีคนเตียวลงมาตรงนี้ อุ๊ย เดี๋ยว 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 มันรู้ตัวแล้วว่ามีคนอยู่แถวนี้ 10 10 ฉิบหายแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่ มันรู้ตัวแล้ว อันนี้คืออะไร ฉันสามารถรื้อมันได้ ก็รื้อสิ เอ้า อ๋อ ซ่อนอยู่หลังกล่อง มันมีคน ลุ้นระทึกมาก มีคนไปหน้าบ้าน ตอนนี้มีคนอยู่หน้าบ้าน อย่าเห็นฉัน ชิบหายละ เอาแสลงมา ตี ตี บ๊อบ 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 เจอแสลงกะ บักกุย มันมีมีดว่ะ มันมีมีด มันมีมีด โอ้ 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 ไม่นะ มาโกะบาดเจ็บสาหัส ฉันต้องกลับ เอาละ กำเมืองบ่มาละ ไปก๋ายเป๋นกำไทยไปละ เอื้อ หล่นบ่ได้ กดหล่นก็หล่นบ่ได้ ไว้ฉันมีปืนแล้วฉันจะปิ๊กมาใหม่ สาบเมืองขนาด มาโกะเกือบต๋าย มันเกิดขึ้นไวขนาด ได้รับแผลฉกรรจ์ โอ้โห ฉันต้องคราฟโต๊ะสมุนไพร ทำผ้าพันแผล โอเค สร้าง ณ บัดนาว ไว้ใกล้ๆ กับโต๊ะโลหะนี่ สลาต้าหิวเศร้า โห เศร้าเยียะหยัง ขอนั่งพักกำ เจ็บแผลขนาด เอื้อ ผ้าปันแผล สมุนไพร ต้องปลูกสมุนไพรก่อนถึงจะทำผ้าปันแผลได้ แล้วก็แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ตาย ตาย มาอ้ายมาโกะตายแน่ เนี่ยใดอะ มาโกะ น้ำบ่มี น้ำบ่มีเนี่ยกินบ่ได้ ยาสมุนไพรเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันเอาไว้กินตอนบ่สบาย ถ้าเป็นบาดแผลต้องใช้ผ้าพันแผล บ่มีผ้าพันแผลอะ เฮ้ย ลองไปงัดนี่เหรอ เหนื่อยมาก สลาตาบ่ได้นอน เพราะว่าเฝ้ายามแต่คืน เอาฟิลเตอร์มากรองน้ำสัก2อันเหรอ นอนบ่ได้ก็ฟื้นตัวได้อี้ โธ่มาโกะ เนี่ยหยังต้องยะจะอี้ โห ก็ไปปะบ้านมีคนมันก็หยอกกันไปธรรมดากะ ลูกปะจายกะ มัดต่อมัด แต่บ่ใจ เฮาใจแสลงมันใจมีด เฮาจะ เกือบตายเหมือนกันนะ รีเวียต้องเข้าใจมาโกะหน่อย วิถีลูกปะจายเข้าใจก่อ ใจแสลงงัดประตูนี่งัดเมินแตะ ขอฮื้อปะผ้าพันแผล มีอย่างพ่อง เปิดมา My goodness โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มาโกะ หลอดตายละ มาโกะ ลุกมาทำแผลก่อน จะได้หายไวๆ แต่บ่ฮู้ว่าถ้าบ่ปันแผลอะ ในอนาคตข้างหน้าแผลมันจะติดเชื้ออย่างอีก่อ สลาต้าเหนื่อยมาก ต้องไปนอน รีเวียลองมาสร้างเตียงแหมอันได้ก่อ ฉันไม่อยากไปที่นั่นเลย แต่ก็ไป อะไรอย่างวะ อ่านไปตัน เอาเตียงแหมอันไป ลังใจ6 ไม่ใจ8 ได้อยู่ มาโกะ เดี๋ยวรีเวียแปลงเตียงแล้ว เดี๋ยวมาโกะไปนอนเนอะ มาโกะไปนอนเลย แล้วก็รีเวียไปงัดประตู ชะแลงมันมีค่าความเสียหายตัวมันเหลือกึ่ง มันก็เนี่ย สีขีดสีส้มๆเนี่ย รีเวียงัดประตูแป้ว่ะ การฆ่าฟันกันจะอี้มันจะจบลงก่อ 7 PM แหมแล้วอ่ะ อยู่บ้านก่อนก็ได้ก้า มันนักล่ำไปแค่อยากได้พั่ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าแปลงพั่วเฮ้อ อ๋อ ไอ้เลขเนี่ย 1/2 เนี่ยคือจำนวนเตียง อันนี้เตียง1 2/2 นี่คือเตียง2 มาโกะเฝ้ายามไหวก่อวะ หรือว่านอนมดลึ่ง มาโกะเฝ้ายามเพื่อก็ได้ เอาลีเวียกับสลาตานอน วันนี้อยู่บ้านก่อนกันแล้วกัน อาชญากรรมปะทุวันที่6 เราถูกบุกรุกใช้กำลังปล้นเรา สลาตาเต็มไปด้วยความเศร้า นอนบ่หลับ ลีเวียจึงพยายามช่วยปลอบเธอ ลีเวียได้รับบาดเจ็บ มาโกะได้รับแผลฉกรรจ์ เอาแหมหม้อ เฝ้ายามก็ได้ นอนสักกำมาอันเดียวแผลเปิด เหมือนครัวหายไปหน่อยมันก็ มันลากครัวไปหน่อย อะหยังหายวะ จำบ่ได้ละ นึกว่าคนเฝ้ายามจะสู้ได้ สู้บ่ได้ สลาตาคือแบบรับตึงยืนน่ะ สร้างเตียงแหมอันได้ก็ บ่ได้ ขาดกองอันเดียวบ่ได้น่ะ เอาบาริเออร์ปิดประตูหน้าได้ก็ นั่นเฮาก็ออกบ้านบ่ได้ก็ เกี่ยวกันก็วะ หรือว่ามีคนมาเฮาก็ต้องงัดออกอยู่ดี งงไปหมดแล้ว มาละ อันนี้มีกระเป๋า ถ้ามันถามว่าอันเนี้ย I have something you like อย่างสักอย่างเนี่ย มันบอกว่า หามีของตี้ตั๋วเขาน่าจะชอบ มาแล่ ฮาฮู้ว่าสูเขาอยู่ในนี่ ลีเวียก็บาดเจ็บ แต่ซาลาตาบ่บาดเจ็บ แต่ออนล่า ออนล่าภาษาเมืองว่าใด ยม มันยิ่งกว่ายมนะ เราต้องการอาหาร น้ำก็บ่มี จิ้นดิบก็บ่มี ฉันอยากกินบ่ได้ บาดเจ็บเล็กน้อย อันก็ไปนั่งก่อน เกือบไปละ ถ้ามันเอาหมู่มาแท่งแหมนี่เฮาตายแน่ๆ ดีนะมันมาน้อยเดียว ลองผ่อก็ได้มะ มีหยังหื้อแลก ตะกี้เฮาอยากแป๋งเตียงมันก็ มันขาดลังไปอันก็ จะเอาหยังมาแลก กาแฟ เอ้า ได้เฉย ครัวเฮาก็มีน้อย มันมีอะหยังแลกอะ เฮาแค่ได้เตียงอัน ตาอันนะ เพราะ ปิดประตู เธอไปซะ ฉันไม่ต้องการอะไร อ้าว เย่ ได้เตียงแหมอัน แป๋งเตียง วางตะนี่บ่ได้แหมกำ ติดประตู อยากหื้อมันนอนใกล้ๆกันน่ะ วางหน้าคันไดเนี่ย ทำเลเหมาะสม 4 โมงแลง อากาศ 13 องศา ถ้าเป็นเมืองไทยนี่คือแบบหนาว หนาวเฮียๆเลยอะ 13 นี่คือดีใจเต้นแห้งเต้นก๋าขนาดอะ บาดเจ็บ เหนื่อย เศร้า หิว มีหั้นหมด มีกาน้ำตาลบ่าเดี่ยวเนี่ย ครัวหยังมีสักอย่างเลย นี่เหรอ ในตู้เนี่ย เฮาหวังว่าในตู้นี่จะมีหยังสักอย่าง อากาศเย็นจะอี้ป่วยกันได้ง่ายๆนะ ต้องแป๋งฮีตเตอร์ สมมุติเอาฮีตเตอร์ตั้งไว้ก๋างบ้านเนี่ย แล้วนอนตังลุ่มมันจะอุ่นได้วะ ตกเมื่อคืนน่ะเมาะ โอ้ อพาร์ตเมนต์ขนาดเล็ก ควรระมัดระวัง มียาจำนวนมาก มีอาหารอยู่บ้าง วัสดุจำนวนมหาศาล มันอัปเกรดกระเป๋ามาโกะบ่ได้กา อ๋อ กระเป๋ามาโกะมีนักสุดละ 15 จ่อง มันก็ หิว บาดเจ็บ เฮาบ่มีข้าวกิ๋นนะ เฮาต้องไปเซาะหาของบ่าเดี่ยวเนี่ย ไปโรงเรียน คฤหาสน์ดีบ่ไปละ เฮาบ่มีอาวุธเตื้อ มีดกับสะแลง สะแลงแหมเกิ่งใจ๊ได้อยู่ก้า สแวบ บ่มีใผ เปิดเข้ามาได้ นั่นไง เฮ้อ แต่บ่หันตั๋วคน น่าจะเป็นหนู เสียงหยังนะ มีก๋องขี้เหยื่อจั๊นบนนี่อัน โอ้ มาโกะเตียวขาลากแล้วอะ อ๋อ อ้อย ไม้ ไม้เล่มเดียว มา ค้นดู ขอให้มีของกินเถอะ กองเนี่ย มีกำไม้ ส่องผ่อเหรอ บ่มีใผ งัด งัดประตู๋ อ๋อ ใจ๊ชะแลง ชะแลงงัดประตู๋บ่ได้ เอามืองัด มีตู้นี่หนึ่งอัน ก็ยังดี มีกำไม้กับวัสดุ โห ยาวมาก โฮงเฮียนนี่ยาว แยงพอแล้ว ตัดนี่น่าจะมีคน เดา เตียวลงหลุมนี่ได้ป่ะ เจ็บแข้ง เอื้อ อ๋อ มีโต๊ะอยู่ ยังแขวนหน่อย เต็ม บ่มีข้าวสักอัน งัดเข้าไป ตี 4แล้ว ฉันควรกลับแล้ว โอ้ มีข้าวสักอย่าง ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ฉันร้องไปแล้ว ฉันต้องไปแล้วหรือเปล่า พระอาทิตย์ขึ้นตี 4เนี่ยนะ ไป ปิ๊กกับปิ๊ก โอ้ ทำให้กลับบ้านลำบากมากขึ้น ลำบากจะได้วะ วันที่ 7 มันยังเป็นหูปกำปืน สลาต้ารับบ่ได้ คงมีไอ้หยังสักอย่างกวนใจ เกิดปัญหาบางอย่าง มาโกะจะปิ๊กมาโวยๆนี่ ปิ๊กจ้าก็บ่ได้ แล้วมันจะปิ๊กมาได้ก่อนนะ มีข้าวกินยังได้นะ ของก็อยู่ที่มาโกะอ่ะ ต้องรอมาโกะปิ๊กมาถึงจะได้ของอ่ะ หิวมาก รับบ่ลง รับบ่ลงคนมีแผล บ่ใหญ่ วันที่ 7 คนส่วนใหญ่เริ่มต้นวันใหม่โดยต้องหยอกกาแฟในโพโกเลนเนี่ย มันกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่เกือบจะเสาะหาบ่ได้แล้ว ราคาแปงเอาแปงเอา คนตี้เก็งกำไรก็คือคนตี้ได้ประโยชน์ ฟังเพลงคลาสสิก แล้วบ่ได้มาโกะจะปิ๊กมานะ มาโกะปิ๊กมาแล้ว มีไหนมาโกะ อ๋อ ครบ 32 ด้วยนะ แต่เหนื่อยนิดหน่อย โอ้ เปิดเพลงคลาสสิกหรือนี่ มาโกะซึมเศร้า เปิดวิทยุเพลง เปิดเพลงคลาสสิกแล้วมาโกะจะหลับได้วะนะ งัดตู้ เหลือตู้สุดท้ายละในบ้านเนี่ย แม่บ่ได้กึ๊ดจะตั้งครรภ์หื้อลูกมาปะจะอี้นะ แล้วมันไปต้องกับใครวะ ต้องกับมาโกะ เฮ้อ มียารสชาติแย่มาก แต่ช่วยชีวิตจากโรคภัย มีหนังสือสองเล่ม อ๋อ Achievement จริงๆแล้วมันไม่ได้อ่าน Achievement นะ มันอ่านว่า Archive ใช่ไหม Archive อากาศข้างในค่อนข้างหนาวเย็น ติดฮีตเตอร์เหรอ ไปนอนก็ได้อ๋อ รีเวียคาบฮีตเตอร์ โอ้ หมดกัน ของคาบใจ 18/18 ส่วนสมุนไพรใจ 30 โต๊ะปรุงยา โต๊ะปรุงยาเฮาแป๋งไปยัง แป๋งไปแล้วมั้งอ๋อ ในเมื่อมันหนาวก็สร้างเลยละกัน มาไว้ปลายตีน วาง มันต้องอุ่นทั่วบ้านกะ ถ้าอุ่นกะตัดหั่นนี่ก็คือแบบมันต้องเปลืองอะ ขอผสมจริงหน่อยก็ได้ มาอันมันจะแบบ โอ้โห ต้องดิ้นรนหาทรัพยากรมาขนาด แล้วเป็นเลข 1 อ๋อ คือใส่ฟืนเข้าไปกะ เฮ้ย มาโกะกดอู้ได้กะ นี่ มาโกะ สูจะต้องบ่เป็นอะหยัง สูจะต้องรอดต่อไป เข้าใจก่อ ฉันรู้ว่าคุณทรมานมาโกะ ฉันจะเยียะกู้อย่างเพื่อจ้วยสู ขอบคุณจัดนัก แต่เยียะบ่ได้มันก่อ ฮาก็แค่หวังว่าจะเยียะได้อะนะ ไปนอนก่อนไป เดี๋ยวเยียะกับข้าวหื้อกิ๋น ขอไปกรองน้ำก่อน หล่นก็บ่ได้ ฉันจะมีหวังคลอดลูกออกมาในสถานการณ์จะอี้ได้จะใด โอ้ ไทยปนเมืองเบ้ยหานี่ กลางคืน เอาสลาตาเฝ้ายาม อยู่บ้านไปก่อน วันตี้ 8 โอ้ โดนบุกหะเมาะ <sighs> โอ้ my goodness มาโกะต๋ายหน้าซื่อ ทนพิษบาดแผลบ่ไหว ลีเวียมีแผลลึก ผ้าพันแผลน่าจะจ้วยได้ สลาตาหิวโหย ขนาดนัก ขันนัก ต๋ายละ หิวโหย มันยิ่งกว่าหิวหมากนั่นน่ะ หิวโหยแล้วก็ยม ต๋ำตึกละ ยมแต๊ยมว่า ยมใบ้ยมง่าว ยมเหลือนี่แหมหน่อยก็ต๋ายเต๊อะ <laughs> เยียะกิ๋นได้ละก้า ลีเวียยังเดินหลังโก่งติ๊กๆ บ่ได้น่ะ โดนโจ๋รลักแหละ มันก็ ผ้าพันแผลก็คาบบ่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เราต้องรอดสิ ชีวิตนี้เราต้องรอด เหลือสองคนบ่น่าจะรอดละ มาโกะเดี้ยงก็ขาดเสาหลักในก๋านเซาะของละ หรือว่าเราจะทน มาสองคน I brought something for you ฉันมีของมาให้พวกเธอ ลีเวียเป็นซึมเศร้า มาสองคน ดูสีท่าจะบ่ดีละ ขอคุยหน่อยด้วยสิ สวัสดีเปื้อนบ้าน หมู่เฮาอยู่บ่ไก๋จากตั๊ดนี้ เฮาฮู้ว่าสูเขามาอยู่ในตึกนี่ เฮาเป๋นเปื้อนบ้านกั๋นจึงแวะมาทักทาย เอาผักจากสวนของเฮามาฝากตวย ขอหื้ออร่อย อู้เต้นี่ จุก้า วางยาก้า ต๋ายขี้เข้านั่น สแวบ ไหนลองรับมาดูสิ โอ้ มาแล้วก็ไป ดูสิ มันจะไปตางใด หายเข้าไปในกลีบเมฆ ไม่ใช่กลีบเมฆ กองขยะ เฮาบ่ได้บาริเออร์ประตู๋อะ มันก็อยากจะเล่นใหม่อะ ถ้าบาริเออร์น่าจะจ้วยได้ แล้วศพมาโกะอยู่ไหน หายไปแล้ว ก็เยียะกิ๋นบ่ได้อยู่ดี น้ำบ่มี ฟืนบ่มี จิ๊นดิบบ่มี เออ จิ๊นดิบก็บ่มี จบข่าว อั้นผมขอจบชีวิตสามคน ลีเวีย สลาตา และมาโกะ ผมถือว่าปาจีวิตของเขาไปบ่รอด จบไว้เต้าอี้ละกั๋น พาร์ทหน้าผมจะเริ่มใหม่ละกั๋น ผมก่ำลังงมๆ หาอยู่ว่ามันต้องเล่นจาใดอยู่ ถ้าใผชอบคลิปนี้ก็อย่าไปลืมกดไลก์กดซับหื้อตวยเน่อ ถ้าปะกั๋นใหม่พาร์ทหน้า เฮามาเริ่มต้นกั๋นใหม่ สวัสดีครับ